ที่ผ่านมาเราคงได้ยินกันบ่อยๆนะครับว่าลิซ่าเนี่ยเป็นดาวเด่นของ K-ป๊อป นะฮะ แต่วันนี้ครับคำนี้เนี่ยมันอาจจะเลือนลางไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นแนวหน้าของศิลปินระดับโลกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างครับถูกรองรับด้วยผลงานระดับ masterpiece นะฮะที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อเช้านี้เองนะครับ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆเนี่ยถึงกับโอ้โหกรี๊ดกร๊าดเลยนะครับ แล้วก็สลัดคำว่า K-ป๊อป ออกไปจนหมดเกลี้ยงเลยนะครับเพราะตัวงานที่ปล่อยออกมาเนี่ยมีความอินเตอร์สูงมากครับ มีความสากลสุดๆครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอ็ม วี นะฮะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของเนื้อร้องนะครับ หรือในส่วนของศิลปินเนี่ย ทุกอย่างมันเทไปทางสากลทั้งหมดเลยนะฮะ ต่อไปนี้จะเรียกว่าน้องเป็นแค่ดาว K-ป๊อป เนี่ยคงไม่ได้นะครับ เพราะนี่คือศิลปินแนวหน้าระดับโลกนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเพลง RockStar ครับประกอบไปด้วยผู้คนเก่งๆมากมายนะครับในการช่วยกันปลุกปั้นทำมันขึ้นมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอพูดถึงคนที่เขียนเนื้อร้องร่วมกับลิซ่าหน่อยละกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นคนที่มีฝีมือนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคุณบริทานีอามาเรดิโอนะฮะ หรือว่าจะเป็นคุณเจมส์เอสเซนนะฮะ และคุณลูซี่ฮิลนะฮะ อันนี้ถ้าสำเนียงแอดไม่ดีเนี่ยขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็มีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อร้องกับลิซ่านะครับ และแน่นอนครับเมื่อเนื้อร้องดีแล้วนะครับ ก็ขาด produce ระดับเทพไม่ได้นะครับ ซึ่ง produce ระดับเทพเนี่ยก็คือสองท่านนี้ครับ คุณแซมโฮเม่นะฮะ กับคุณไรอันเทดเดอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งไรอันเทดเดอร์เนี่ยหลายคนรู้จักกันดีแน่นอนนะครับ เพราะเขาคือนักร้องนำวงดังอย่าง One Republic นะฮะ เจ้าของบทเพลง Too Late to Apologize นั่นเองนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเคยฟังกันเป็นอย่างที่แน่นอนนะครับ โด่งดังมากมาย ซึ่งเขาเนี่ยอยู่เบื้องหลังนักร้องสตาร์ระดับโลกเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทีมงานที่ร่วมกันทำเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณภาพคับแก้วจริงๆนะฮะ และแน่นอนครับผลงานมันการันตีด้วยยอดวิวนะครับ เพลงนี้เนี่ยทะลุ หนึ่ง ล้านวิวอย่างรวดเร็วนะครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ สอง ล้านวิวเนี่ยก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะ ก็เฉลี่ยคนดู หนึ่ง ล้านวิวต่อ สามสิบ นาทีนะครับ อันนี้เฉลี่ยแค่ สอง ล้านวิวแรกนะครับ เพราะว่าให้หลังจากนั้นอีก สาม ชั่วโมงรวมเป็น ห้า ชั่วโมงเนี่ย เพลงนี้ก็แตะ สิบ ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรียกได้ว่าขึ้นเป็นอันดับหนึ่งใน YouTube เลยครับ เป็นปรากฏการณ์ที่โลกต้องจารึกเอาไว้นะครับและอีกหนึ่งปรากฏการณ์นะครับที่เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ไม่พูดถึงไม่ได้คงเป็น Facebook นะครับ เมื่อเช้านะครับมีแฟนๆหลายๆคนนะครับรวมไปถึงผู้คนมากมายถูก Facebook บล็อกนั่นเองนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกคนนะครับพร้อมใจกัน Copy Link เพลงนี้นะฮะเอาไปวางใน Facebook ส่วนตัวกันนะครับ รวมไปถึงเพจต่างๆเนี่ยก็พยายามเอามาวางนะครับเพื่อต้องการจะแชร์ผลงานนี้ออกไป และแน่นอนครับระบบ เอ ไอ ของพี่มาร์คเขาเนี่ยก็คิดครับว่าอ้าวอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นสแปมนะฮะเพราะทุกคนเนี่ยพร้อมใจกันแชร์เยอะจนเกินไปนะครับ เอ ไอ ของ Facebook เนี่ยก็เลยทำการบล็อกทุกคนซะงั้นนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับว่าเพลง RockStar นะครับถูกผลิตออกมาเนี่ยโดยการร่วมมือกับค่ายระดับโลกนะครับแล้วก็บริษัทของน้องเองนั่นก็คือลาวนะฮะซึ่งน้องเป็นเจ้าของเองทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยเขย่าโลกตั้งแต่ teaser ออกแล้วนะครับ เอาเป็นภาพนิ่งก็คือมีคนให้ความสนใจเยอะแยะมากมายนะครับ จนเป็น teaser สั้นๆที่เป็นวิดีโอแค่ สิบ วินาทีเท่านั้นเองครับ แต่มันกลับกระเพื่อมโลกทั้งใบได้เลยครับ และแน่นอนครับว่า เอ็ม วี นี้ใส่ซอฟต์พาวเวอร์เอาไว้เต็มๆเลยนะครับ พูดถึงเยาวราชกันหน่อยนะฮะ โอ้โห เยาวราชวันนี้ออกสู่สายตาผู้คนทั่วโลกไปเยอะแยะมากมายนะครับ ทำให้ผู้คนเนี่ยหันมาสนใจกันอย่างยิ่งเลยนะครับ และน้องยังสอดแทรกความเป็นไทยเข้าไปไว้ใน เอ็ม วี อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ลองนั่งดู เอ็ม วี กันแบบเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งแอดก็นั่งดูมาหลายรอบแล้วเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าการเติมเต็มเข้าไปใน เอ็ม วี ของน้องเนี่ยแสดงถึงความเป็นไทยอย่างชัดเจนนะครับ ไทยในปัจจุบันด้วยนะฮะ ซึ่งเชื่อเลยว่าหลังจากนี้พื้นที่อย่างเยาวราชเนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่ที่ผู้คนมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ นักท่องเที่ยวหลายๆคนเนี่ยคงอยากเดินทางมาดูที่นี่กันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับถ้ามาในตอนกลางคืนเนี่ยไม่ผิดหวังเลย ก็จะได้เห็นเหมือนใน เอ็ม วี น้องนั่นแหละครับ แต่ว่าหนึ่งอย่างที่แตกต่างก็คงมีร้านค้ามีอะไรเนาะ เพราะว่าน้องเนี่ยก็ปิดร้านค้าในการถ่ายทำนะครับ ซึ่งตามรายงานก็คือทุกคนเนี่ยได้รับเขาเรียกว่าเป็นค่าเสียเวลานะครับในการปิดร้านต่างๆ แล้วก็ผู้คนที่เข้ามาดูเนี่ยตามสื่อนอกก็บอกว่ามีการรับตรงรับตังกันไปด้วยนะครับ ก็คือเป็นการแบบ ขออนุญาตใช้พื้นที่อะไรแบบนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะ และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ยังคงอยากพูดถึงในคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับ location เยาวราชนะฮะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมน้องถึงต้องเลือกเยาวราชนะฮะ อันนี้ถ้าผิดพลาดเนี่ยขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ถ่ายทอดออกมาจากมุมมองของแอดนะ แอดมองว่าที่เยาวราชเนี่ยหนึ่งเลยนะครับ เป็นสถานที่ที่ผู้คนเนี่ยเขาชอบมากันอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะ อย่างฝรั่งนะครับ หรือว่าจะเป็นชาวต่างชาติคนจีนอะไรแบบนี้เนี่ย ก็ชอบเดินทางมาที่นี่นะครับ เพราะว่าของกินค่อนข้างจะเยอะ แล้วมันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตึกเก่าตึกใหม่ที่อยู่รวมกันอย่างผสมผสานนะครับ การตกแต่งที่มีความ unique เนาะ แล้วก็เป็นถนนสตรีทฟู้ดยามค่ำคืนที่ขึ้นชื่อจริงๆนะครับ หลากหลายไปด้วยวัฒนธรรมมากมายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งจีนทางฝั่งไทยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นย่านที่รวมกันแล้วลงตัวเลยทีเดียวนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งจุดนะครับที่น้องหยิบมาโปรโมทตรงนี้นะ มาใช้ตรงนี้นะครับ เป็นย่านที่มีคนให้ความสนใจเยอะมาก โดยเฉพาะแอดเนี่ยชอบไปเหมือนกันนะครับ กลางคืนเมื่อก่อนเนี่ยก็จะไปกินผัดหมี่ซั่วอยู่บ่อยๆนะครับที่เยาวราชอร่อยทีเดียวนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนี่ยก็คงเป็นแลนด์มาร์คที่ต่างชาติเนี่ยพูดถึงกันเยอะนะครับ น้องก็เลยเอามาถ่ายทอดใน เอ็ม วี นี้นะฮะ คลิปนี้ถ้าจะเล่ากันยาวๆเนี่ยคงพูดได้เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าแอดก็นั่งดู เอ็ม วี ของน้องมาเรื่อยๆหลายรอบแล้วนะครับ ส่วนตัวชอบมากครับทั้งเพลงแล้วก็ เอ็ม วี นะครับ พูดถึงเพลงของน้องเนี่ยแอดคิดว่าเพลงดีดีมากๆนะครับ สนุกมากมันมาก มีท่อนเล้าอารมณ์ มีท่อน slow อารมณ์ มีท่อนส่งนะฮะ ทุกอย่างคือเป็นองค์ประกอบที่ลงตัวนะครับ แต่อย่างนึงเนี่ยแอดเชื่อเลยว่าการผลิตเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ทุกคนเนี่ยจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ ศิลปินเนี่ยบางท่านนะครับที่สร้างงานดีๆเอาไว้ก่อนหน้า การที่จะทำงานชิ้นต่อไปให้มันดีกว่า หรือว่าดีเทียบเท่าในระดับเดียวกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงน้องนะครับก็ต้องพูดถึง Money กันนิดนึงนะ Money ครับเป็นเพลงที่กระเพื่อมโลกเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ทำให้น้องเนี่ยโด่งดังมากๆเลยทีเดียวนะครับได้รางวัลไปเยอะแยะก็จาก Money นี่แหละฮะเพราะฉะนั้นแอดคิดว่าการจะสร้างเพลงอีกหนึ่งเพลงขึ้นมาเนี่ยให้มันแบบใกล้เคียงกับ Money หรือว่าดีกว่า Money เนี่ยมันยากมากๆจริงๆครับซึ่งแน่นอนวันนี้น้องพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าน้องทำได้ครับกับเพลงที่มันดีเทียบเท่าหรือดีกว่าอันนี้แล้วแต่คนจะชอบนะฮะก็ลองคิดกันดูแล้วกันแต่ถ้าสมมติคิดในมุมที่ว่าดีเทียบเท่าอันเนี้ยเทียบเท่าแล้วแต่ดีกว่าหรือเปล่าก็ต้องถามใจตัวเองด้วยครับว่าชอบเพลงนี้มากกว่า Money ไหมถ้ารู้สึกว่าชอบมากกว่าก็ก็คือดีกว่านะฮะ ซึ่งแอดไม่ขอฟันธงเนาะเพราะต่างคนต่างชอบกันออกไปนะครับแต่ถ้าถามว่าคุณภาพมองในแง่ของคุณภาพอย่างเดียวตัดความชอบออกไปเพลงนี้มีความครบเครื่องมากๆครับองค์ประกอบต่างๆลงตัวมากๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อร้องไม่ว่าจะเป็นดนตรีนะฮะที่ทำออกมาได้เป็นอย่างดีแล้วก็ present ตัวเองและ hometown ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มีความเท่มากๆอยู่ในเพลงนะครับรวมไปถึง เอ็ม วี ฮะส่งเสริมให้เพลงนี้เนี่ยมันยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับส่วนตัวแอดไม่ขอฟันธงแล้วกันนะครับว่าระหว่าง Money กับเพลงนี้เนี่ยอะไรจะดีกว่ากันแต่ถ้าถามแอดตอนนี้แอดรู้สึกอินกับเพลงนี้มากกว่าแล้วคือมันถูกจริตแอดมากกว่านะครับนิดนึงแต่ว่า Money มันก็ดีมากอ่ามันเป็นผลงานของน้องทั้งคู่เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอามาเปรียบเทียบกันนะครับเพียงแต่ว่าจะพูดได้เห็นว่าน้องเนี่ยสามารถทำผลงานที่มันดีเหมือนกันเนี่ยออกมาได้อีกแล้วนะครับหรือจะพูดว่าดีกว่าก็ได้น้องทำได้อีกแล้วนะครับซึ่งก้าวข้ามความยากตรงนี้ไปได้แบบชิวๆเลยนะฮะแน่นอนว่าความกดดันก่อนจะปล่อยเพลงแอดเชื่อว่ามีเยอะนะครับเพราะว่าแฟนๆเนี่ยก็คาดหวังกันค่อนข้างเยอะนะฮะเห็นจากบน X นะฮะก็จะมีคนทวีตนู่นนี่นั่นทุกวันนะครับคาดหวังกันไว้เยอะทั้ง เอ็ม วี ทั้งตัวเพลงซึ่งวันนี้ทุกอย่างมันตอบแล้วครับว่าน้องทำออกมาได้ perfect และดีงามเป็นที่สุดนะฮะคลิปนี้เราเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะถ้าแอดพูดไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะยาวนะครับแต่ก็ขอบอกตอนจบว่าเพลงนี้ถูกจริตแอดมากๆและ เอ็ม วี ดีมากๆนะครับเรียกได้ว่าคำว่า K-pop ไม่มีแล้วแหละตอนนี้คือลิซ่าราวฮะคือศิลปินระดับโลกไม่ใช่ลิซ่า K-pop อะไรแบบนั้นแล้วนะครับแต่ความเป็น K-pop แอดเชื่อว่าน้องก็ยังมียังชอบอยู่แต่เพียงแต่น้องไม่ได้หยิบมาใช้ในเวลานี้นะครับตอนนี้คือลิซ่าราวนะฮะศิลปินระดับโลกคนหนึ่งแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ